ที่ได้ขอกจากตัหน่อยคอกสองตพี่ผูกวางพี่ตัง้งใจอ๋อ ออก็สาตก็พอยก็ลูกอินลูกอินนี่ปลูกก็ได้นี่อ่แล้วก็ไอ้จอยมาปูกน้าหมูมันสบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคนเนาะ พพ่อกันคือเก้าพี่น้องวันนี้กับสองน้องสองลาคือเกา้าวืันนี้วันนี้เขาก็เลี้ยงโง่เลี้ยงควายพี่น้องในกะเลี้ยงโงูเลี้ยงควายกลางทรายพ้นแล้วก็พายุพายุยังเนาะตเนาะสโลโนอึนนี่แหละประมาณนี่แหละคันเ้าบ่ผพดพี่น้องโน <No. S 1> no อึงน,นะคือว่าโ no นอึงน,นี่แหละ อ่านว่าค่อยออกว่าได้มันสระบ้านเฮามันบ่มีต่อรอเดยต่อรอเรือหรือต่อรอรีนะมันบ่เป็นสละได้กันอยู่บ้านเฮานะต้องโทษมาบอกโดยตรงบก่กระซักกระเบื้องในข่าวเพราะว่าสระตัวเทิงน้มีแต่ว่าต่อรอนะทางบ้านเฮานะมันบ่เป็นสละได้มันเฮ็ดสละบยังบ่ได้ต่อรอเนี่คันโตผูเป็นสระได้อยู่บ้านเฮามันตรงตัวโกตัวโนตัวโบไปยังสั่นเนาะ คันโตร่อนเป็นบ่ไดดพี่น้องเขาก,ก็เลยอ่านบ่คอยออกบดอใดมัดมือมัดขึ้นพี่น้องเลยพายุโนอึนถล่มคันว่นาพี่ต้องขอถทดขอไปบ่อท่านได้เศร้าเลยพี่น้องเลยตอนกลางเว้นนี่แห้งเนาะ ตอนกลางคืนนะจัะแหงวะแหงเลยนอนสลบทีเด็ดแล้วเข่าห้องกับงบ่งามเลยเนาะเข่าเ้างพวกนี้ส,นนสีได้กินเข่าแล้วแหละเบิง่งเลยน้ำเต็มให้เลยได้นี่ตกมือเดียวเท่านะป่านนี้เขามันชุ่มมุดว่าน้ำช่มนี้แห้งก็บ่มีปัญหาอนะไรพอมันออกเลยตรงนี้เนี่ยนนนบม่มีปัญหาแต่นาน่นยังมีปัญหาอยู่นาน่นมันโอ้ยนาน่นกับบ่มีปัญหาพุ่นบ่มีปัญหาเต็มเต็มปาก มีปัญหาคักเต็มปากพี่น้องเลยมันมันบอมแมนว่ามันหยุดเองแล้มันเนะนต็มปากเลยมันเอาบอดได้โตมันก็เลยพอก่อน,อนข่าวมะเขาออกเลยโหอันตรายเลยพี่น้องเลยพายุโนอ่นเข่าเข่าเอ,อ้อ เออมันกินหญ้าอันนี้เนาะเออตัวน้อยนี่มันกินหญ้าแต่ว่าตัวใหญ่ก็สีเ็ดพีกินหญ้าลำเดอโอ้โมันตัดลายตัวชีวิตเด้อเนี่ยนี่การบอออกมากกบ่ามีเนาะกินพี่น้องเลยตัวน้อยนี่มันติดใจแล้วมันบริยานคนเลยแลนปุ๊บแลนปุ๊บเขาทางใดโดนหนักกับพิมมาบอกเลยเด้อพี่น้องเด้อทั้งบ้านท่านี้ ยะทั้งบ้านเฮานี้ถือว่าตอนนี้นะยังธรรมาดอาอยู่พายูเข่าก็ได้บ่ถึงหนาะหนักหนะาต่วาน่ะโดนบ่ดึงออกดึงออกดึงออกไปนออกบ่ท่วมบ่อโอ้จากนี้บ,บริตามข่าวแต่ทั้งบ้านเ่านนี้ ยังว่ามีปัญหาดอ,อกตกมาจากหามือหาขึ้นพุ่นและมันจังขีหูว่าต่ำถั่วเดินเดินนี่นะจะเอาแม่มันออกไปผูกไว้นี่แลยเบิ้งแต่ลูกมันเบิ้งแน่เงแว่งเข่าไปอีกเลยอีแว่ก็บูมันไปใจบอกอันตรายเด้อนะเห็นกระติงอันตราย อโนบุนงัวกับมีคอ,อกอะไรพี่น้องเย้ยคอ,อกหมูเขนานแล้วเขาเอามากออกอะไรมื่อแรกก็ทีเาเขาไปผูกไว้ในคอ,อกหมูทั้งงวัทงวทั้งควายเลยเนาะโอ้ยโชว์ลายนะเป็นลมลายกว่าพี่น้องเย้ยประยุกต์ตัวนี้เข่ามากนะ พ้นกับมืดมืออยู่แต่มันเป็นพลลินแหง้งเป็นบางส่วนแต่ชนลายนะมันฉีดลมลมนะตลอดลมพัดตลอดลมนะเพอ้อเพ้อว่าเพ่ออัอนนี้แล้วโทรศัพท์้าบอกอุบิเหตุนั่เข่ากล้องมวม่วงมาได้นี่เล็งเซ็กเซ็กกล้องก่อนพี่น้องมาเจาลายไปพุ่นบอกคนล่าลไยออกมาพี่ เจ้าลายขึ้นเถิงนี่ต้นต้นยังวะคุณป่า <c oughs> ยา<ะ>ควายหน่อยนะมันว่าอยากให้จับเตงงวัวตัวนี้มันยังกระติก เฮ้ได <laughs> so ้แล้วบวดได้เบิ่งนี่แล้วคองเก่งคนตุยข้าวคนตุยคนมาตุยยั้งเพราะเขาลกหย่าบอลนะนะหรือว่าดำนาเกี่ยวหย่าบอก ต้นในหม้อในควายนี่ตัวนี้เลยพี่น้องก็อยากให้มันอ้วนกว่าหมูกระโดดตามเลยยังมืดมากอยู่พี่น้องเอ,อ้ยล่ะลงมาหน้าหมูมาเลยแต่บงตงังทีตัวที่ยูนก็ตัวแช่เลยพี่น้องเลยเซต การันต์เข่าเตี้ยเนาะยังสูงด้วยหยักลบ

ลูกลอ,อีกจอยลูม่หยกักมันเห็ดใส่เจ้านะมัวซักกี่แนวลงใกลแต่ว่มัน,น,รรมนจะชนยึดซึ่งก็มีไปแล้ลงมาเบอร์อที่น้องซุ่งจะโดนผูก พุ่นเจอพี่พ่อให้อยู่มันจะขาวจังมือพี่เนาะเมนมันบอกนี่เดี๋ยวจะจทางนีน้ทางทางบานเท่าน,านี่ใหากระตุกวางวางแกงประมาณประมาณตีสองบ่ะโบายโมงก็ตีสองเนี่ยพี่เนาะโมตีหนึ่งก็ตีสอง อยู่บนเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ยหยางไปบ่ได้บ่ได้ถือจาะลงมาเทียจะได้ยินเสียงค่ะนบ่กจะมีแต่เสียงได้ยินแต่เสียงลบอลคนตกใหญ่ตอนนี้นะฮะจะหนาวบ่ ขอบห็นแนวน้ำเต็มเดือนพี่น้องเลยน้ำเต็มเดือนน้ำเต็นเดือนชงไซ <laughs> ดอีกมือเล่นนี่ก็ยันมืดมืออยู่เนาะ <c oughs> ยันมืดมือมือคืนอีกอยู่ ขนาดมืดมืดมืดคืนนองปลาเขายัางได้นำน้อยเดียวชนลายมันมีแต่ล้มล้มลาย အရအဖကက့ကနကေေကညူမေကပြနေကရစ်လိုကတေသားကူေကရေကူမ ตอนนี้เฮาวกำลังสเปียกเมื่อตอนแรกเริ่มเปียกเริ่มเย็นเลยสามสั่งโมงเลยแต่กระเเปนพมม้นถล่มลิ้นนะเพราะท่าที่กระเปียกอันนี้มันล่มถลม่มมันเป็นลมส,ส่วนหลายเนาะส่วนมากโอ้มีแต่ลมพ้นบ่ค่อยมีบันไดพ้นก็มีตลอดอยู่แต่มันเป็นพ้นลิน นานนาันน,านลมไปองเลยมดมดคืนมดเวนต่นอนเสพอะลี เก็บโทรศัพท์กันไม่ลองไปไว้ไไวไ้ชิดตายก่อนได้แก่เวลาแล้วพี่น้องเลยเอางวาควยเข้าหลักแล้วนะจ๊ะมันมืดมันคั่มแล้วยินต่อไปก็คนจะคนจีกระแรนงพี่น้องอุ้ยหนาว คนโตพล้มน้ำเฮ้ยเฮ้ยไม่กลับคืนไปะปะขับเมื่อบ้านเมื่อเมืองข้ามบ้านนี่เบิ่งไรง้อกับพี่น้อง หลัดไปทางหนึ่งไปทางหนึ่งโอ้ยอยาเขาเา่าบ่ผูกยีนอกนี่นะเี่ยวได้มาผูกผูกมุมนี้จะผูกทางแก๊ตี้มันสีดูโอาทากันแหละงัวคนละข้อ,ขอ,ขอพี่น่องเอ้ยอบอุ่นอย่าต้องนอนแรง ผูกอยู่แจ้พุน้นห้องส้องแจ่นี่ยกับผูกกันโอ้ตัวนี้าูกง่ายๆ่ได้แก้ม่เนคนันือโซนเจ้าือบอเอาผัวนี่เขาก้อนซะเฮ้ยะรงัวมาหายซ่าเนีย่ยพุนพุนทางหน้าบ้าน เร็วๆงัวน้อยน่นอนระเทียงพี่น้อมเอ้ห้องวาวีมาเอ่ออกมาไปนอนนะแม่เจ้า ปาคอกนี่หาพูเลยก็นี่หา lùi dưỡng bưng Dưỡng bẹp ngông Cái nằm ngon quá Ông nè, ông nè, โมเมนต์ Moment, พี่น้องตัวก็ะขับมาอยู่น้ำเขา